สวัสดีค่ะเด็กๆ พี่ toffee กลับมาอีกแล้วนะคะ ตามคำสัญญาค่ะ วันนี้พี่ toffee จะมาทำแครอทค่ะ ทำไม่ยากเลยค่ะเด็กๆ มาทำตามพี่ toffee นะคะ วันนี้พี่ toffee ก็จะใช้เป็นสีส้มแล้วก็สีเขียวนะคะ ทำให้ ดูนะคะ ว่ามันยากหรือเปล่า เรามาลองทำกันเลยดีกว่าค่ะ เราเอากลมๆนะคะ เราปั้นเราแบบ เอาสีส้มนะคะ แบบเป็นกลมๆก่อน ถ้าใหญ่ไปเล็กไปเอาออกได้ค่ะ นะคะ ปั้นเป็นกลมๆอย่างนี้ จากนั้นเราก็ทำปลายให้มันเรียวๆนะคะ จากนั้นเราก็ต้องแต่งทรงค่ะ ให้มันทำแบบปลายๆยาวๆหน่อย เรียบร้อยแล้ว พี่ toffee ก็จะใช้เป็นสีเขียวนะคะ ปั้นให้มันเป็นตรงหัวค่ะ โอเค นี่นะคะ แล้วเราก็คล้องนะคะ ให้มันเป็นตัวยู เราก็ชิดกันเลยค่ะเด็กๆ ชิดกันเลย นี่ จากนั้น เราก็ใส่ตรง หัวนี้เลยค่ะ เราก็ ปักลงไปนะคะ โอเค จากนั้น เราก็ใช้แบบกรีดตรงให้มันเป็นร่องๆหน่อยนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แคร ท ยากกันไหมคะ ไม่ยากเลย ทำตามพี่ toffee นะคะ นี่ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว แครอทกระต่ายก็จะได้มีแครอทกินนะคะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าพี่ toffee ทำปั้นเป็นรูปอะไร เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้พี่ toffee ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ